วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันเสาร์ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะได้ทำการเบิกเนตร พระประธาน แล้วก็ยกพระบุรพาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพระราชปริยัติยาลังการ หลวงพ่อวิชัย ฐิตาจาโรวัดบ้านบัว อดีตเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ไปประดิษฐาน ที่ศาลากลางน้ำ ณ มจรวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ แล้วก็หลวงพ่อเที่ยง ปภังกโร พระครูสัจจานุรักษ์ บรรดาคณาจารย์เหล่านี้ท่านล้วนแต่มีบุญคุณล้วนแต่มีพระคุณ ในคราวที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านได้บริจาคทั้งแรงกายแรงทรัพย์ ทั้งจิตวิญญาณในการสร้างสถานที่แห่งความรู้นั่นก็คือมหาวิทยาลัย ดังนั้นเมื่อท่านได้ล้มหายตายจากไป พวกเราในฐานะศิษยานุศิษย์ก็มาหวนระลึกนึกถึงบุญคุณของท่าน ก็มาน้อมระลึกบูชาคุณ ปฏิบัติบูชา แล้วก็ได้สร้างรูปเหมือนรูปเคารพ ของหลวงพ่อที่ท่านได้อุทิศชีวิตจิตใจ เพื่อพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์ให้มีความเจริญรุ่งเรือง เพื่อผลิตบุคลากรไปเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป ผู้ที่เข้ามาเรียนตั้งแต่ระดับปริญญาตรี ปริญญาโทเนี่ยก็จบออกไปแล้วก็ได้ไปเป็นบุคลากร เป็นครู เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นปลัดอำเภอ เป็นนายกอบตนี่ก็หลายคน ดังนั้นนี่เราท่านทั้งหลายก็ไม่ลืมถิ่นฐานที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอน ดังสุภาษิตท่านกล่าวไว้ว่า เมื่อมั่งมีอย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่ มีความรู้อย่าลืมครูที่เคยสอน เจอรักแท้อย่าลืมแม่เคยกอดนอน หายทุกข์ร้อนอย่าลืมธรรมที่นำใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ